ใช่พี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็จะอยู่จังหวัดจันทบุรี ก็ อันนี้รถพ่อ นี่ครับ ก็ได้มาจอดด้วยกัน3คัน ก็มาขึ้นแผงเดียวกันนะครับ แต่ผมมาอยู่นู่น ผมยังไม่ได้แผง ก็วันนี้ เปลี่ยนบังโคลน Hino ทุกคน ก็เมื่อวานเนี่ย ผมได้เอามาจากแม่บ้านแล้ว ก็พ่ออยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยช่วยกันทำนะครับ เปลี่ยนบังโคลนใหม่4อัน เรามาบูรณะคัน Hino กันครับผม นี่ครับ เมื่อวานลุยฝนมาทั้งทางเลย มอมมาก อันนี้ Hino ครับ นี่เอามาแล้ว เอาทางไหน <laughs> อันนี้ก็ช่างใหญ่แล้วครับผม 1,500 ต่อเดือนค่าช่าง ก็จะเปลี่ยนบังโคลนใหม่หมดเลย ยกชุดนี้นะครับ อันไหนที่ดีก็จะเอาไปใส่หางตัวนู้น ที่มันแตกๆนะครับ ก็บังโคลนอันนี้ผมได้มาจากพี่ทอมเคเคขีดนะครับผมก็แบ่งมาให้ครูขอบคุณมากนะครับ ได้ของแท้36มาเลยนะครับผม ก็นี่ครับ มันแตกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ มันไม่สวย ก็เดี๋ยวจะย้ายอันไหนดูดี ก็จะย้ายไปใส่หาง ก็เดี๋ยวบางฝุ่นค่อยไปไล่เก็บ ได้ไหมพ่อ นี่ครับหางมันจะแตกแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่หางอันที่แตก หางรู้สึกจะมีอันนี้ อันนี้สองอันละ อันนี้กับอันนี้นะครับสองอัน อันหน้าดูดีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ตอนนี้ได้ใช้แล้วสองอัน แต่อันที่ใช้ได้มันก็จะมีอันนี้ หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน อันนี้ก็พอได้ครับ อันนี้ใช้ไม่ได้ ตอนนี้คือใช้ได้สองอันแล้ว เดี๋ยวมีอันที่สามไหม แต่ไม่เป็นไรเรามีสำรองอีกสี่อันนะครับ ฝั่งนี้มีแตกไหมพี่บอล โอ้โห ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ แล้วก็อันนี้ เอาอันเท่าที่ได้ก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอยู่ที่บ้านอันนึงเอามาใส่อันหน้า อ๋อโอเคครับผมได้ครบ ก็เดี๋ยวใส่เท่าที่ได้ก่อนครับ นี่ครับช่างใหญ่ พี่ทอมนี่ให้มาครบเลยนะน็อตก็ให้มา นี่ น็อตแท้ น็อตที่แบบว่ามันติดกับอีซูมาเลย นี่ครับพี่บอลมีแต่คนถามว่า
เป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยเราเป็นผู้ช่วยเนาะพี่บอลเนาะ มีแต่คนถามว่าใครขับนี่ไงพี่บอลผมก็ตั้งแต่วันที่เปิดคลิปแล้วพี่บอล ก็ไล่เก็บไปเยอะแล้วนะพี่เนาะ ถูกไหม อ่ะ ก็เปลี่ยนยาง ไป6 เส้น เปลี่ยนยางตรงนี้ไป6 เส้นแล้วก็ยางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วครับนี่ ยางหน้า เข้าสปอนเซอร์เข้าให้ผมหน่อยได้ไหมผมใช้แต่ยี่ห้อนี้จริงๆนะ อีโคเปียนะ Bridgestone Ecopia 295/80 นะครับ R 22.5 นะครับ ผมชอบ มัน ผมชอบอ่ะเห็นไหมผมใช้จริงๆนะเข้าผมได้จริง นี่ก็อีโคเปีย ของผมก็อีโคเปีย อันนี้คู่ที่2นะตั้งแต่ออกรถมารอบแรกก็ใช้อีโคเปีย หมด2 ปีอ่ะผมใช้อ่ะนี่ของพ่อผมก็จับใส่อีโคเปีย เนี่ยเห็นไหม เข้าได้นะครับ <laughs> เข้าผมได้นะ นี่ ใช้จริงๆผมใช้จริง ผมมั่นใจไง ได้ลองแล้วมั่นใจโอเค โอ้ไม่ต้องถึงมือนนท์ก็ได้มั้ง เหลือๆแล้ว มันไม่มีขาไหนงอหรอกมั้งเนาะ แต่ยอมรับเหล็กสมัยก่อนแข็งกว่าทุกวันนี้อีก
วันนี้มัน
คีมล็อก คีมล็อกไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ มันรูด
วิ่งแม่งวะ
ฮะ
วิ่งแม่งเออ
เท่เนาะ
เห็นรถลาวนะเรียก
แต่ ขามันไม่มีดุ้งเลยนะเนาะ
เต็มหมดเลย <laughs> ขี้ดิน เห็นยันหัวเลย
รถราวบางคันก็ไม่มีบังโคลน
ใช่
เก็บบังโคลนครบๆใส่บังฝุ่นก็สวยแล้ว อันนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวเอาไปใส่หาง หัวมันรูด คีมล็อกนนก็ไม่ดีด้วยแหละมันหมดอายุการใช้งานมันละ ออยหมด โห ดูพ่อเก่งอะ ปากมันเบี้ยวเห็นไหม
เดินทางข้างขวา
คีมล็อกหัวคีมล็อกพ่อแล้วแบบบู ทำไมหัวคีมล็อกพ่อเป็นอย่างนี้ พี่บอล ดูหัวคีมล็อกพ่อ ไอ้ ไปบูอ่ะ พอมีขานี้ดุ้งขาเดียวเนี่ย เราจะกดมันลงได้ไหม
นึกจะออกมันก็ออก
เปิดเพลงกันครับผม ก็ลำโพงนี้ เพื่อนผมทำให้นะ ไอตัวนี้ทำมาใหม่นะครับตัวเดิมผมอะไรสีแดง ผมทำร่วงวันนั้นให้มันไปบิ้วใหม่ เป็นสองสีเลย เป็นไง นุ่มป่ะนุ่มป่ะ โอเคผม หมดแล้วครับบังโคลนกองก็อยากกระจายเลย ปัญหาอย่างเดียวเลยคือตอนนี้นี่ทีเดียวติด ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแหงนขึ้นครับ แล้วไม่มีแม่แรงถ้ามีแม่แรงก็คือว่าจะถอยไปแล้วก็แยกเอาลงเอาแต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวพ่อบอกว่าเดี๋ยวเอาเนี้ย แล้วก็ถอยเหยียบให้มันดึงลง ค่อยๆพี่ ลูด มา ระวังมือนะพ่อ ตรงนี้มันลูดเฉยๆตรงปมมันลูด ไปเลย อีก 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 โอ้โห รอบที่สองครับผมมา ลงแล้วลงแล้ว ลง
เอา พอก่อน
ลงไปนิดนึง
ชนแล้วชนอย่างนี้
ชนแล้วเหรอ
งั้นเอานี้เป็นเกณฑ์เลย
ถ้าชนแล้วได้แล้ว
อันนี้เป็นเกณฑ์เลย
อ่ะ
แล้วจะขยับฝั่งนี้อ่ะ
ชนแล้วได้แล้ว เดี๋ยว
บังยิงแล้วก็ร้อยน็อตก่อนสักตัวนึงก่อน
อ่ะ
ได้นะ
ได้แล้ว สวยแล้ว
ขยับ
เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
วุ่นวายกันช่าง
วุ่นวายกันหาวิธีได้แล้วครับผมไม่มีแม่แรงโหนลงนะครับก็เลยเดี๋ยวเอาแหวนมาลองเอาดีกว่าแหวนตัวหนึ่งลองตัวหนึ่งพอดีมั้งเนี่ยพี่
สอง
สองตัว
ตัวเนี่ย แต่มันยังอมอยู่นี่ไง
โอ้
นี่เอาไม่ออก
เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน
แน่นเลยทีนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วไม่ร้อย
นี่พี่นะเข้าก็ปล่อยแล้วแต่อุณหภูมิยังไม่ได้
ทำกันดีๆนะ ตั้งใจตั้งใจ ได้ยินไหมเนี่ยตั้งใจตั้งใจ เรานั่งดูอย่างเดียวครับผม
รีบ
นี่ช่างมาอีกคนครับ
รีบบอก3 โมงเมื่อไหร่บอก จะอาบน้ำ
อ๋อ พ่อบอกว่า3 โมงบอกด้วยนะ จะอาบน้ำยังไม่บ่ายโมงเลยพ่อ <laughs> ยังไม่บ่ายโมงเลย พ่อบอกจะไปอาบน้ำละหมาดนะครับ นี่ครับใส่แล้วนะครับฝั่งนี้ก็เหลืออีกแค่ฝั่งท้ายฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ เมื่อกี้น็อตมันรูดไปตัวหนึ่งก็เลยน็อตขารูดดัดน็อตขากัน อะไรพ่อ ใส่แล้วก็หล่อเลยงามเลยนะครับบังโคลนครบ เดี๋ยวไล่เก็บนิดเก็บหน่อย
เดี๋ยวบางฝุ่น
เหลือบางฝุ่นมาแน่นอนแต่ว่าให้รถวิ่งงานก่อน
เอาขยับไปก่อน
ฮะ
ล็อกมันนะ
ล็อกเลย
เอาเลยล็อกเลยทางนี้ได้แล้ว
อยู่ตรงไหมนะ เฮ้ยทางนั้นโป่งไปอ่ะ
มันเจาะสองรูอ่ะ
ออกเนี่ย มันออกไปเดี๋ยว
มันเจาะสองรูไปแล้วอ่ะ
ดึง
โอ้ย
ออกยังไงมันดูมันเล็งงี้นี่มันเล็งงี้นี่เนี่ย
เอาเถียงกันแล้วครับ
อย่างเงี้ยเอาลงหน่อย ลงหน่อย
ขันของตัวเองให้มันแน่นก่อน
เดี๋ยวจับไว้ก่อนนิ่ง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 นั่นแหละนิ่งไว้นะ
เดี๋ยวมันก็ไปลูกแดง
มันไปแล้วคันนี้
นั่นแหละ
เอาลองปล่อยดิมาร์ค
ใหม่ ต้องเจาะใหม่
จอใหม่ก็ได้
เจาะใหม่ก็ได้
แต่อันนี้ร้อยน็อกไปแล้วไง
ไม่ได้คันนี้มันเกิน
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวกระทะนี่หาทำสีใหม่ไม่ก็เดี๋ยวซื้อที่ครอบมาครอบนะครับ เอาทรงไหนพี่บอลเอาทรงใต้ดีไหมคันนี้
ได้หมด
เก็บเรียบๆดีกว่าเนาะ
เป็นผม
ทรงใต้ก็จะเป็นครอบน็อตล้อนะครับครอบกระทะ แต่ผมที่ผมเห็นนะผมอยากเอาครอบกระทะแบบ10น็อตเอามาใส่ ที่ของพีซีวาย อยากได้อยู่ครับ แต่มันต้องใช้เงินเยอะ ครบทั้งคันนะ
เอาแบตหมด
เอามีแบตอีกลูกนึง
เก็บทรงญี่ปุ่นดีกว่า
โอเค นี่ทำกันไปก็เที่ยงกันไปครับผม สนุกดี
ชาร์จแบตไหน
ฮะ เดี๋ยวเราไปชาร์จเนี่ย นี่ครับ
ก็มา
ปั่นผ้าไหน เอามาไว้ไปช่วย
ปั๊ม เอาไหนดีเอารูนี้เนาะ
ร้องอย่างนั้นในทีวีเลย
เอารูนี้ดีกว่า
เนาะ
รูนี้รูล่าง
ตรงปะ เอาสันพอดีอ่ะ
เอาสันเหรอ
พี่บอลตรงไหม
เดี๋ยวยิงข้างมันก่อนแล้วค่อยเล็งเอายิงข้างนึงก่อนเลย
เอาฝั่งพี่นนท์ก่อนนะ
โอเค
ยิงข้างนึงก่อนแล้วค่อยเล็งเอา
เก็บมาหน่อยไหม
เดี๋ยวหน่อย
แล้วถ้าติดเทพบุตรต้องสืบพันธุ์
เดี๋ยวจัดไปไอเจนถามอยู่ว่าพี่บอลจะเอาสติกเกอร์เทพบุตรมาติดไหมวะ
ใช่ของเรามีอยู่
จัดไปพี่
ของพี่มีอยู่เดี๋ยว
มันไม่มีเหล็กดามข้างใน
ใส่แหวนตัวใหญ่ๆอ่ะ
แหวนก็ไม่มี
ไม่บอกให้ซื้อมาเมื่อกี้
โอ้ไม่รู้มันจะใส่ เฮ้ย เอางี้ว่าไอ้นนท์ไปเล็งก่อนไป
ใส่ไปก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยว เราเข้าไปซื้อแผ่นเหล็กที่ยังก่อน
เอายังไง
ใช่
ใส่ถอดใส่ใหม่
เนี่ยน่ารักแล้ว
เด็กๆชอบ
เฮ้ย เอาขึ้นหน่อยมาร์ค
พอไหม
เดี๋ยว เอาลงหน่อยมาร์ค โอเค ขวานเลยพี่ น็อตไอ้นั่นแหละพี่น็อตใหม่เลย เอาน็อตเก่าเหรอ
เก่ามีแหวนสองหน้า
อ๋อมีแหวน ใกล้เสร็จแล้วผมก็ฝั่งนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดีกว่าเดิมครับผม มันไม่มีรอยแตกแล้ว แต่ขามันอะอายุการใช้งานมันนานแล้วยางมันระเบิดใส่เนาะพี่เนาะมันก็เลยบิด
น็อตตัวใหม่ที่ซื้อมา อ๋อ
อยู่นี่เพราะ น็อตที่ซื้อมา นี่ครับก็ใส่เสร็จแล้ว นี่มันมีช่องห่างอย่างเงี้ยด้วย แต่ของเดิมมันก็ห่างนะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แล้วผมดีกว่าไม่มีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ทอมเคเคขีดด้วยนะที่แบ่งมาให้ ผมโทรไปแล้วโทรไปปั๊บจะโอนตังค์พี่ทอมบอกว่าอย่าเพิ่งโอนก็ได้พี่นนท์มาดูของก่อน ผมก็เลยไปจ่ายตังค์หน้างานเลย ให้แฟนไปรับวันนั้นนะครับ นี่ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวใส่ตัวนี้แหละ ตอนนี้กำลัง ดามขาอยู่ครับว่ามัน
เอ๊ะน็อตมันเอามาไว้ได้ ใช่ไหม
ถ้าไม่เอาเกลียวเข้าข้างใน มันจะได้ดูสวยๆมันจะได้ดูไม่ยืดข้างนอก โอเคทุกคน เข้าไหมมา
เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตเอาน็อตใหม่นี่แหละแล้วก็ใส่แหวนเดิม
ใช่ บังฝุ่นโดเรมอนนะ
บล็อกฝุ่นหลอกเด็ก
บังฝุ่นหลอกเด็ก อะไรนะไอ ฉายาอะไรนะกลุ่มพี่บอลอะไรนะ
เทพบุตรช่องสืบ
เทพบุตร
จ้องสุพรรณ
เฮ้ยมาร์คซื้อมาตัวเมีย
เทพบุตรจ้องสืบพันธุ์นะ
เองตัวไหน ตัวเมียเองตัวนี้ป่ะ เองได้ลองขันดูป่ะ
ตัดแล้ว
มันไม่เข้าเนี่ย เอาเฮ้ย เอาดีนะเว้ย
หัวเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ บล็อกอยู่ไหนอะ นี่อยู่นี่หมดเลย โอ้น็อตต้องเก็บดีๆแล้วเนี่ย ก็ตัวแม่เสร็จแล้วครับ นี่ ก็พอได้ครับผม ใส่บางฝุ่นใส่อะไรแล้ว ก็เดี๋ยวต่อไปตัวหางครับเดี๋ยวเอาพวกนี้แหละครับใส่หาง โอ้บล็อกตัวนี้คุณได้เยอะเลยอ่ะ
ซับสี แล้ว
เอาอะไร น้ำเปล่าอ่ะ อ๋อหยิบได้อยู่ เอาน้ำ นี่ครับก็อันนี้แตกพ่อบอกว่าแต่ว่าฝั่งนี้มันดี เดี๋ยวมาร์กตัด โอ้มือนิ่งเลยวะ โอ้ มือโคตรนิ่งเลย โอเค
ตัดถึงก็ ไม่ต้องวัดเลยเป็นไงนะ แน่นอน
ไปทาบ เอาอันนั้นไว้ต้องไม่ต้องตัดใช่ไหมพ่อทาบไปเลย
ไม่ผิดหวังจริง
มือนิ่งเขาพลัง
นั่นน่า
นี่ครับพ่อทาบไปเลยนะ มันก็จะเป็นสองชั้น เอารูเดิมก็ได้ไอ้ตัวที่เกินค่อยตัดออกเอาพ่อ หรือว่าจะตัดก่อนนะไอ้ตรงที่เลยแหลมออกมาน่ะ มันจะได้เข้ารูเดิมไง ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มไง
เอาเข้ากันได้นี่เลย
มันต้องอย่างนี้ต้องเจาะรูเพิ่มนะ
จอดตรงนี้ไง
อ๋อได้ นี่ครับเข้ากันไม่มีเลยครับดูแต่ละไซส์นะ ดูไซส์แต่ละคนเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยกันนะ
นี่จากน้ำหนัก 60 นะตอนนี้จะ 90 แล้วครับ
ตู้เย็นเนาะอยู่ดีกินดี ดีนะ เรายังได้วิ่งไกลหน่อย ถ้าแบบวิ่งใกล้หน่อยแล้ววิ่งตู้เย็นโอ้โห
อ้วน
อยู่ดีกินดีนะครับวิ่งตู้เย็นต้องใจเย็นอย่างตู้นะ
นอนอย่างเดียวพ่อ
เจ๊ผมเดี๋ยวก็ ช่วยกันทำก่อนครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูครับ อันนี้ก็เอามาสุบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำขาขึ้น ก็ฝั่งนี้เดี๋ยวใส่แค่อันนี้อันเดียวฝั่งนู้นก็น่าจะครบพอดีนะครับ4อันที่เราถอดจากตัวแม่นะครับ น่าจะครบพอดี นี่ครับถ้าไม่ได้ช่างใหญ่วันนี้ไม่เสร็จอะ
ช่างใหญ่เหงื่อแตกแล้วตอนนี้
เหงื่อแตกแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ใกล้ละหมาดแล้วโอ้ บ่ายโมงครึ่งพ่อเด็กเวลาอีกไกล นี่ครับก็ซับไปเลย
แล้วมีข้างล่างอีกตัวนึงนะที่โยนอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะอ๋อ ว่าไงพ่อ
นี่มัน
หนาเกินบางแม่นะหัวงอนเนาะ
หนาเกินไม่ได้ใช่ไหม น็อตมันสั้น ก็ได้เรื่องอยู่ครับผมวันนี้จบเรื่องบังโคลนนะครับ เนี่ยสายฟงสายไฟเนี่ยพ่อจะเก็บให้ใหม่หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่า เครื่องมือมันอยู่เชียงของเดี๋ยวแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้เอาของลงมานะ ยังเสียดายไฟท้ายเลยวันนี้คุยกัน ผมซื้อมาแล้วไฟท้ายคัน Hino อ่ะเป็น LED อ่ะแบบว่า3ดวงอ่ะ ตัวใหม่สวยมาก ผมเห็นเขารีวิวนะครับแล้วก็เลยสั่งมาใส่แต่ทีเนี้ยมันของมันอยู่เชียงของถ้าจังหวะได้เอาลงมาเนี่ยหูยได้ใส่วันนี้สวยเลยแหละ ท้ายสวยเลยนะครับ เสียดายแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน โอเคทุกคนเข้าไม่ถึงจริงๆ3คนเต็มเลยนะครับ
บังมันอันนี้มันแค่ชนนี่เองอ่ะ ไม่เอาลงพอดีเลยนี่ไง ไม่ให้มันเนี่ยไม่ได้กดสองอัน นี่ไงก็รูได้พอดี ได้ไหม
ตัวรูได้เหรอน็อตอะ น็อต
ไม่เจาะ
จอเหรอ เอายัง มือนะ
มันจะทะลุเลยนะ
น็อต อัปเดตครับผมตั้งแต่วันนั้น ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อ ก็ กลับมาอยู่บ้านก็ทำไปหลายอย่างเลยครับ ก็ไล่เอาถอดออก มันไม่เหมือนกัน เปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนแล้ว ที่ปัดน้ำฝนครับ สติกเกอร์บนหมวกลอกแล้ว แล้วก็อันไหนนะพี่บอลสายไฟเนาะ สายไฟเราเก็บสายไฟที่แบบว่ามันระยงระยาง เก็บแล้วสีทาแล้ว เก็บสีบังโคลนเสร็จแล้ว นี่ครับวิ่งมาฝนตกหนัก ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่ตัวนี้สว่างมาก นี่ครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่แล้ว โอเคครับผมมาอัปเดตแค่นี้แหละทุกคน ถังน้ำมันทาสีใหม่แล้ว ก็ทาตั้งแต่นั้นแหละฝนก็ตกเนาะ สีก็เลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทำใหม่ครับ
โดนน้ำก็เงา
ใช่ ก็เก็บขัดตรงทำ คือเก็บหลายอย่างแล้ว โอเคครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว กลับลงไปทำรถอีกนะครับแหลมฉบัง ลืมบอกไปไฟหมวกเปลี่ยนครบติดทั้งหมดทั้ง4ดวงแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ก็ใครมารับชมคลิปนี้จบขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วย นี่ครับผม กิ๊บๆเลยเริ่มเนียนเริ่มอะไรแล้วครับ เดี๋ยวกลับลงไปเปลี่ยนประเก็นฝาสูบ เปลี่ยน ไปดูว่า ตอนนี้น้ำมันเข้าฝาสูบนะครับเดี๋ยวกลับลงไปเท่านี้ทำจบเลย ที่เครื่องเยิ้มๆก็จะทำให้มันแห้งเลยนะครับ ก็โอเคครับผม ตอนนี้กำลังไล่เก็บสภาพครับผมกำลังเริ่มจะหล่อแล้วนะเริ่มเนียนเริ่มอะไรแล้ว ก็โอเคครับผมใครมารับชมคลิปนี้จบขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ